จ้า มาจ้า กินข้าวนำแม่ลีจ้า มื้อนี้ แม่ลีกินข้าว กำลังกินข้าว มื้อนี้บ่ได้ไปนาจ้ะ ให้ตาไป คาหลาน หลานไปเรียนพิเศษ แล้วก็อีกคนก็อยู่บ้าน เปลี่ยนกัน เมื่อวานนี่ตาอยู่ มื้อนี้แม่ลีอยู่ จะได้ซักผ้ารีดผ้าให้หลานเตรียมไปโรงเรียน กินข้าว ข้าวเช้านำแม่ลีจ้ะ มีน้ำพริกปลาร้า มีถั่ว ถั่วฝักยาวจ้ะ แล้วก็หน่อไม้ต้ม อาหารง่ายๆ จ้ะ กินเท่าที่เรามีนะคะ กินเท่าที่มี น้ำพริก มีน้ำพริกตาแดงจ้ะ น้ำพริกตาแดง ตาเพิ่นสิมักน้ำพริกตาแดง มีน้ำปลา มีผงนัว แล้วก็พริกป่น พริกป่น ใส่กระเทียม กระเทียมเพิ่นสิซอยเป็นตอนเลยเด้อจ้ะ กระเทียมหอม น้ำพริกตาแดงของตา เพิ่นสิกินจั่งซี้ แล้วก็มีต้มปลา ต้มปลานิล ต้มปลานิลแซ่บๆ จ้ะ หอมๆ เลยจ้ะ ต้มปลานิลสมุนไพร ใส่ข่า หัวข่า ใส่หัวข่า ใส่ตะไคร้ อันนี้มีของเด็ดด้วย ต้มส้มปลานิลใส่มะกอก ใส่มะกอก เม็ดมะกอก มะกอกแซ่บๆ จ้ะ เพิ่นหวาน เฮาใส่ต้มปลาเพิ่นจะออกหวานๆ มีหัวข่าอ่อน ข่าอ่อนข่าแก่ใส่นำกันจ้ะ ข่าอ่อนนี่ใส่เพื่อต้มแล้วเฮากินตอนเพิ่นได้ แต่ข่าแก่นี่เฮาใส่เพื่อว่าเพิ่นหอม เวลาเฮาซดน้ำสิหอม ข่าแก่นี่เพิ่นจะหอม แต่ข่าอ่อนนี่เพิ่นจะ เฮาต้มแล้วเฮากินได้ ยำกินเลย ข่าอ่อน ข่าอ่อนเพิ่นยำกินเลยได้ ต้มปลานิล ใส่ของแซ่บของนัว มีลูกชิ้น ลูกมะกอก เป็นตาแซ่บตาแซ่บจ้ะ ถ้ากินได้คือสิหอม มะกอก ต้มส้มปลานิลใส่มะกอก น้ำเพิ่นจะออกขาวๆ เวลาซดจะหอมหวานจ้ะ ต้มใส่ตั้งแต่อันมะขามเปลือก มะขามเปียกแล้วก็เอามาใส่มะกอก ใส่มะกอก ต้มใส่มะกอกที่แซ่บ หอม มาจ้ะ กินข้าวนำแม่ลิ หน่อไม้คุยแจ่วปลาร้า ปลาร้าตำเองจ้ะ ถั่วฝักยาว เก็บจากต้นจากเคี่ยใหม่ๆ กรอบหวานจ้ะ จิ้มน้ำพริกปลาร้า ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณผู้สนับสนุนค่ะ